จ้าพี่น้อง ปีนี้บ่ดกคักปานใดค่ะ เออ แอปเปิลค่ะ แอปเปิลสวยๆเลย บ่ค่อยดกปานใดเด้อค่ะเด้อแอปเปิล เห็นบ่ บ่ดกปานใดเนาะค่ะเนาะ อืม พี่น้อง เบิ่งค่ะ กินได้ นี่ค่ะ นี่แอปเปิลป่าจ้ะพี่น้อง กินได้เด้อค่ะเด้อ เก็บใส่ถุงค่ะพี่น้อง เก็บใส่ถุง ไปเนาะ เดี๋ยวมันตอดเด้อค่ะ นี่ค่ะ เก็บค่ะพี่น้อง เก็บไปไว้ถ้ากินค่ะ แอปเปิลป่าค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บต้นนี่ หิมะตกกะบ่โลนเด้พี่น้อง เดี๋ยวพาเขาไปเก็บข้างในค่ะ นี่แอปเปิลค่ะพี่น้อง แอปเปิลค่ะ แอปเปิลป่าค่ะพี่น้อง เก็บใส่ถุงเลยเด้อค่ะเด้อ อืม อืม ต้นนี้บ่ต้องได้ขึ้นค่ะพี่น้อง เก็บเอาโลดค่ะ นี่นี่นี่เห็นบ่นี่ นี่ เก็บกินกับแจ่วค่ะพี่น้อง นี่จ้า แอปเปิลสวยๆเลย เอ้ย เห็นแล้วบัดใดก็คิดฮอดบ้าน เห็นบ่พี่น้อง อืม สวยมาก อยู่สูงๆพี่ แอปเปิลแดงจ้ะพี่น้อง แซ่บเด้อสิบอกเด้อ ถ่ายเอง เก็บเองพี่น้อง เก็บแอปเปิลจ้ะ อ้า นี่ นี่แน่พี่น้อง เออ เปิ้ลค่ะพี่น้อง แอปเปิลบ่ต้องอยากอายคนดอกค่ะเก็บ เห็นบ่นี่พี่น้อง นี่นี่มันอยู่นำป่าค่ะ เขาเจ้าบ่ได้ปลูกดอกพี่น้อง เก็บเอาค่ะ เก็บใส่ถุง อันนี้ก็เก็บใส่ถุง หิมะตกก็บ่ร่วงเด้พี่น้อง แอปเปิลต้นนี้ แต่มันบ่ค่อยดกปานใดนะคะเนาะปีนี้ มันก็จะเป็นแบบว่าลูกบ่ค่อยสวยเนาะค่ะพี่น้อง อืม แต่ว่ากินกับพริกเกลือนี่สุดยอดเลยเด้ค่ะพี่น้อง มาดู นี่ ผู้ใดสิว่าคะ นี่ เขาก็ว่าเราเฮ็ดคลิปหั้นล่ะพี่น้อง สวยๆค่ะ หม้องรถแล่นนี่ล่ะค่ะ หม้องมันแซ่บ อื อืม เฮ็ดเองค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะ เก็บแอปเปิลค่ะต้นนี้บ่ต้อง หาคอนเทนต์ยากเด้อพี่น้องเด้อยืนเก็บค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะแซ่บต้นนี้ มึง อืมคิดว่าบ้านเรามันเหนียวมันขนาดหิมะตกมันก็บ่ร่วงเด้พี่น้องต้นนี้ นั่นสิบอกไว้ก่อนเด้อค่ะเด้อแซ่บแซ่บค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะโอ้ย มันบ่ค่อยดกแต่ว่ามันหั้งแซ่บเด้อพี่น้องเอาไปกินกับแจ่วค่ะกับแจ่ว แอปเปิลป่าค่ะพี่น้องป่าค่ะพี่น้องเอ้ย จ้ะแอปเปิลค่ะเก็บไปค่ะเก็บไปไว้ถ้ากินค่ะหิมะตกก็บ่ร่วงเด้ต้นนี้ แบบมันสุดยอดเลยค่ะมันแซ่บค่ะพี่น้องแซ่บอีหลีเบิ่งหน่วยจั่งซี้ก็แซ่บค่ะเห็นขี้ได้หลาย อืมพี่น้อง เอาไปเก็บเต็มถุงเลย เห็นบ่ค่ะอู้ พี่น้อง นี่ ขี้หลายๆจั่งซี้แซ่บค่ะแซ่บเบิ่ง มันบ่ค่อยดกค่ะปีนี้ นี่ค่ะพี่น้องมันบ่ค่อยดกแต่มันหั้นแซ่บเด้อค่ะเด้อ นี่เด้อมาเบิ่งมาเบิ่ง อู้ยพี่น้องสะออนบ่จ้ะ แอปเปิลค่ะแอปเปิลเนี่ย บ่ทันได้แก่ค่ะ นั่นว่า เนาะค่ะเนาะเบิ่ง เออเข้ามาทางนี้ไคแหน่คนบ่เห็นดอกพี่น้อง จ้ะ แอปเปิลค่ะโอ้ยตัวหาหม้องขึ้นต้นค่ะบ่ขึ้นดอกจ้ะ คอนเทนต์นี้ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง ทันได้สุกปานใดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็แซ่บค่ะพี่น้อง อมเปรี้ยวอมหวานเด้อต้นนี้จ้ะ เอาไว้ตอนหลังจากนั้นกลับมาจากบ้านก่อนเนาะค่อยสิมาเก็บเอาเนาะค่ะเพราะว่าร่วงฤดูฤดูใบไม้ร่วงนี่มันจะแบบ เหลือแต่ลูกเลยเด้อค่ะเด้อหน่วยแบบใบไม้มันร่วงใบมันร่วงหมดเนาะค่ะเอาไว้ถ้ากินตอนตอนหิมะร่วง เนาะพี่น้อง มันยังเหลืออยู่เนาะค่ะเนาะโอ้ยเปิ้นป่าพี่น้องเอ้ยมาเด้อพู้นค่ะเก็บ เก็บนำกันบ่ โอ้พี่น้อง แอปเปิลป่าค่ะ ข้างถนนค่ะพี่น้องวิวสวยๆงามเลยข้อยสิเก็บได้จั่งใดนี่ นี่เลยถ่ายรูปให้เบิ่งนำ พี่น้อง อืม อืม เต็มถุงแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นบ่จ้ะ แอปเปิลป่านิดเดียว โอ้ สวัสดีเพื่อนเพื่อน มื้อนี้ เบิ่งซ้ายเบิ่งขวาก่อนจ้ะ พี่น้องมาเบิ่งจ้ะแอปเปิลค่ะ ถ่ายแอปเปิลให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บุป่าเข้าไปก่อนนะ เออพี่พี่น้อง แอปเปิลจ้า แอปเปิลป่าจ้ะพี่น้องเบิ่ง อู้ยหมู่เจ้าให้ข้อยถ่ายก่อนเด้อจ้ะเด้อ พวนนะจ้ะพี่น้อง ต้นนี้จะดกอีกแล้วบ่ดกปานใดค่ะพี่น้อง มีอยู่นี่จ้ะ เหลืองอุ้ยหุยแล้วพี่น้อง เก็บบ่จ้ะเก็บบ่ เอาตีถุงจ้ะพี่น้องเว้ย นี่จ้ะเริ่มเหลืองแล้ว อันนี้คนละพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ มาเก็บแอปเปิลอีกคือเก่าล่ะจ้ะมื้อนี้ หาคลิปเนาะจ้ะเนาะ ว้ายมันสุกแล้วมันก็ร่วงเนาะพี่น้อง สะออนหลายเนาะจ้ะเนาะ เริ่มร่วงแล้วจ้ะ โอ้หล่นเต็มเลยพี่น้อง เริ่มร่วงแล้วจ้ะ อืม ซูนบ่ได้เด้นี่ โอ้สุกแล้วพี่น้อง เก็บแอปเปิลจ้า โอ้แอปเปิล มาเด้อ เก็บแอปเปิลนำกันจ้ะ หาคลิปพี่น้อง เก็บแอปเปิล ป่าคือเก่าแล้วจ้ะ เฮ้ยร่วงเต็มเลย จ้ะเนาะ เบิ่ง เห็นบ่ มาปิดหน่อยๆก็โลนแล้วแม่พี่น้องเบิ่ง เปิ้นป่าจ้ะ กินของป่าจ้ะ เอ้ยพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่จ้ะ เบิ่ง อืม ท่านได้ลองเบิ่งเด้อต้นนี้ก็แซ่บอยู่เด้อพี่น้องนี่จ้ะ อุ้ยเก็บง่ายง่ายต้นนี้แหมมัน อันนี้แหละเบิ่งจ้ะ พี่น้อง สุกแล้วแหมจ้ะ เดี๋ยวให้นันซิมเบิ่งก่อนเด้อ อืม รสชาติคือบักทันสุกเอาโลดพี่น้อง โอ้ย พี่น้องรสชาติคือบักทันนี่ล่ะตัวน่ะ มากองนำกัน โอ้พี่น้อง โอ้ย หาคลิปในป่าในดงไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ อืมบักทันสุกจั่งใดก็จั่งซั้นล่ะเด้อพี่น้องเด้อ ให้จักสามนาทีแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มันร่วงไหมพี่น้อง นี่จ้ะ มันป่าเด้อเดี๋ยวนี้ ข้างหมู่บ้านเมืองจ้ะมันร่วง เบิ่งพี่น้อง ลมมาค่อยๆมันก็ร่วงเด้พี่น้อง จ้ะ มันเจอเบิ่งนี่จ้ะรสชาติคือกันกับเอ่อ ไอ้บักทันสุกเลยเด้พี่น้อง เบิ่งเห็นบ่พี่น้อง จ้ะคือบักทันสุกนี่แหละพี่น้องอืม เนาะจ้ะเนาะ โอ้ตาย พาหมู่เจ้าเก็บบักแอปเปิลจ้ะพี่น้อง โอ้ยปักหนามปักก้น เห็นบ่จ้ะแต่ต้นแอปเปิลทั้งนั้นเลย เบิดแล้วค่ะมันร่วงค่ะพี่น้องร่วงหมดแล้ว